I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ วัดกันตัวต่อตัวลูกกลางอากาศฟันไดกับแม็กควาย เทียบกันตัวต่อตัวนะครับผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของเวอร์จิล ฟันไดค์กับแฮร์รี่แม็กควายทั้งเรื่องลูกกลางอากาศและสถิติโดยรวม เวอร์จิล ฟันไดค์เซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลและแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างได้รับการยกย่องให้เป็นยอดกองหลังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และทำผลงานยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดและนามทีมชาติทั้งฮอลแลนด์กับอังกฤษตามลำดับ โดยทั้งคู่นะครับก็ยังเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงมหาศาลอีกด้วย โดยในรายของเวอร์จิล ฟันไดค์ซึ่งย้ายจากเซาแธมป์ตันมาอยู่กับหงส์แดงเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์ประมาณ 3,000 ล้านบาท ก่อนที่จะโดนแฮร์รี่แม็กควายทำลายสถิติย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาเล่นให้กับปีศาจแดงเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ประมาณ 3,200 ล้านบาท นอกจากทั้งฟันไดค์และแม็กควายนะครับยังได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังที่มีความยอดเยี่ยมในการเล่นลูกกลางอากาศเหมือนกันอีกด้วย โดยผลงานในเรื่องนี้ของทั้งคู่นั้นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ ฟันไดค์นะครับ ขึ้นดวลลูกกลางอากาศทั้งหมด 190 ครั้ง โดยชนะไป 143 ครั้ง ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะลูกดวลกลางอากาศอยู่ที่ 75.3% ส่วนแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ขึ้นดวลลูกกลางอากาศ 190 ครั้ง ชนะลูกดวลกลางอากาศ 136 ครั้ง ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะลูกกลางอากาศอยู่ที่ 71.1% ซึ่งในจุดนี้ฟันไดทำได้ดีกว่า ก็ถือว่า พอสมควรนะครับทำได้ดีกว่า สถิติต่อไปก็คือสถิติโดยรวมของทั้งคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ เริ่มต้นที่ฟันไดส์ เก็บคลีนชีทได้ 12 ครั้ง เสียประตู 21 ลูก เข้าสกัด 22 ครั้ง เข้าสกัดตัวสุดท้าย 2 ครั้ง บล็อกลูกยิง 4 ครั้ง ตัดบอล 30 ครั้ง เคลียร์บอล 35 ครั้ง ส่วนทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายนะครับ เก็บคลีนชีท 8 ครั้ง เสีย 30 ประตู เข้าสกัด 32 ครั้ง เข้าสกัดตัวสุดท้ายไม่มี บล็อกลูกยิง 6 ครั้ง ตัดบอลสำเร็จ 53 ครั้ง และเคลียร์บอลสำเร็จ 132 ครั้ง นี่คือสถิติของทั้งคู่นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าเวอร์จิล ฟันไดค์เหนือกว่าในฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้เอามาเปรียบเทียบผลงานกันเลยนะครับ
To your love, I would love to drown.
ระดมทุนคว้าแข้งใหม่นักเตะลิเวอร์พูลควรโดนโละออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้ แน่นอนนะครับว่าฤดูกาลนี้กำลังมีข่าวช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ที่ลิเวอร์พูลจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของพวกเขาในรอบ 30 ปี หลังรั้งจ่าฝูงพร้อมมีแต้มนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้ตามถึง 25 คะแนนโดยขอเก็บชัยชนะอีกเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นก่อนที่ทุกอย่างจะต้องหยุดชะงักลงไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่ถึงกระนั้นนะครับพวกเขาก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาแข้งชื่อดังหลายรายที่ต้องการดึงตัวมาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อสานต่อความสำเร็จต่อไปในอนาคตซึ่งก่อนที่จะใช้เงินทุ่มซื้อแข้งเหล่านี้ก่อนอื่นพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยแข้งส่วนเกินภายในทีมออกไปเสียก่อนเพื่อเป็นการเพิ่มเงินทุนและลดภาระค่าใช้จ่ายภายในตัวไปด้วยและนี่คือ 7 แข้งของหงส์แดงที่ควรพิจารณาปล่อยตัวออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้ 1. ลอริส คาริอุส ในด้านชาวเยอรมันนะครับโดนลิเวอร์พูลปล่อยให้กับเบสตัสยืมตัวไปใช้งานด้วยสัญญา 2 ฤดูกาลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 หลังจากที่เขาเล่นผิดพลาดในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่น 2017-2018 มีส่วนทำให้ทีมแพ้เรอัลมาดริด 1-3 จากความผิดพลาดดังกล่าวส่งผลให้ดาวเตะวัย 26 ปีโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือว่าเขาเตรียมที่จะต้องบอกลาทีมแบบถาวรหลังจบฤดูกาลนี้เหมือนกันโดยทีมดังแห่งแดงไก่งวงอาจตัดสินใจใช้เงินขายในการซื้อขาดด้วยค่าตัว 7.25 ล้านปอนด์ 2. นาธานียล คลายแบ็คขวาจอมบุกเลือดผู้ดีกลายเป็นส่วนเกินในแผนการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บหนักจนถูกเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เบียดแย่งตำแหน่งยึดตัวหลักได้จนถึงปัจจุบันก่อนดาวเตะวัย 29 ปีถูกปล่อยให้กับบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานในตลาดหน้าหนาวปี 2009 ซึ่งสัญญาของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว แม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ค่าตัวจากการปล่อยแข้งรายนี้แต่อย่างใดแต่อย่างน้อยก็เป็นการแบ่งเบาภาระเรื่องค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายให้กับในที่น้องคายจำนวน 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 3. เดยัน รอบเรนปากกาหลังชาวโครเอเชียต้องตกเป็นตัวสำรองในตำแหน่งเซนเตอร์ต่อจากทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์ โกเมสและโจเอล มาเตปโดยได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2020 ช่วงที่ผ่านมานะครับดาวเตะวัย 30 ปีตกเป็นเป้าหมายหลายทีมในยุโรปทั้งลาซิโอ โอลิมปิกลียง โรม่า และเอซีมิลานซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่หงส์แดงจะตัดสินใจขายเข้าออกไป หลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ในปี 2021 เท่านั้นและคาดการณ์กันว่าค่าตัวของโรบเรนน่าจะอยู่ที่ 18 ล้านปอนด์ 4. อดัม ลาลาน่า อดีตมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษไม่สามารถสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงให้กับทีมได้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังสัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนนี้และไม่มีแววนะครับว่าจะได้รับการต่อสัญญาออกไป ดาวเตะวัย 31 ปีตกเป็นข่าวกับหลายทีม โดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอาทิเช่น เลสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล ทอตนัมฮอตสเปอร์ และเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยปัจจุบันเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยกับทีมอยู่สูงถึง 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่ 5 เชอร์ดัน ชากิลี ปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นส่วนเกินของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปไปแล้ว โดยในซีซั่นนี้เจ้าตัวเพิ่งได้ลงเล่นในต้นสังกัดไปเพียงแค่ 10 นัดในทุกรายการ โดยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะเขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน แถมฟอร์มก็ตกลงไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการย้ายมาของทาคุมิ มินามิโนะปีกชาวญี่ปุ่นจากเรดบูลซัลซ์บวร์กในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา มันก็ทำให้อนาคตของแข้งวัย 28 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ดูมืดลงไปอีก ตามการรายงานหงส์แดงพร้อมปล่อยตัวออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวราว 25.5 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่มากกว่าตอนที่พวกเขาซื้อมาจากสต็อกซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ 6. มาโก กรูยิช มิดฟิลด์เลือดเซิร์ฟย้ายจากเลสเตอร์เบลเกตมาอยู่กับหงส์แดงเมื่อเดือนมกราคมในปี 2016 แต่เขาก็ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้ และถูกลิเวอร์พูลปล่อยให้กับคาร์ดิฟซิตี้ยืมตัวไปใช้งาน ครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่น 2017-2018 และล่าสุดเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบยืมตัวในตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้ว แม้จะย้ายออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่เชื่อว่าหากดาวเตะวัย 24 ปีกลับมาในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง ฤดูกาลหน้าก็คงยังไม่ดีพอที่จะสอดแทรกเบียดตำแหน่งตัวจริงกับแข้งบรรดารุ่นพี่ภายในทีมได้ และคงถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจขายเขาออกไป และคาดว่าค่าตัวของมาโก กุยิชอยู่ที่ 15-20 ล้านปอนด์ 7. ฮาร์รี่ วิลสัน ปีกชาวเวลถูกลิเวอร์พูลปล่อยให้กับบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานหลังจบฤดูกาล ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียว ทำไป 7 ประตูจากการลงเล่น 23 เกมในลีก ซึ่งรวมถึงลูกฟรีคิกสุดสวยที่ตะบันใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ การกลับไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลของดาวเตะวัย 23 ปี น่าจะมีโอกาสสอดแทรกลงสนามยากพอสมควร เพราะอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าทั้งสองฝ่าย หากสโมสรตัดสินใจขายนักเตะออกไป และก็เชื่อว่านะครับค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ 20 ล้านปอนด์ คุณภาพยิ่งกว่า 5 เหตุผลที่ลิเวอร์พูลต้องรีบเซ็นสัญญาคว้าตัวติโมแวร์เนอร์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าติโมแวร์เนอร์หัวหอกตัวเก่งของอาร์ ไลป์ซิกถือเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งในเวลานี้ เพราะมีข่าวเกี่ยวโยงกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี บาร์เซโลนารวมถึงสโมสรคู่แข่งร่วมลีกอย่างไบเยิร์นมิวนิก แต่หลายๆฝ่ายก็มองว่าหงส์แดงเป็นสโมสรที่มีโอกาสมากที่สุด ซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านี้ดิทมาฮามันอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลโดยฟันธงว่าติโมแวร์เนอร์ไม่เหมาะกับทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปแต่นั่นก็แค่มุมมองของฮามัน เพราะจริงๆแล้วแวร์เนอร์ก็ถือเป็นผู้เล่นแนวรุกที่มีศักยภาพสูงคนหนึ่งที่น่าจับตามอง แถมเล่นได้หลากหลายบทบาท และนี่คือ 5 เหตุผลที่หงส์แดงควรจะ เซ็น และนี่คือ 5 เหตุผลหงส์แดงต้องเซ็นติโมแวร์เนอร์ 1. ไม่ได้มีแค่เป็นตัวจบสกอร์ ฤดูกาลที่แล้วถือเป็นฤดูกาลที่ติโม แวร์เนอร์ท็อปฟอร์มมากๆ เพราะนอกจากจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำถึง 27 ลูกแล้ว จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 36 นัด เจ้าตัวก็ยังเก่งในการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนจบสกอร์อีกด้วย เพราะแอสซิสต์ไปถึง 9 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความเก่งรอบด้านของเจ้าตัว โดยเฉพาะในเกมลีกนัดที่อาร์บี ไลป์ซิกเปิดบ้านยำใหญ่ไมล์ 05 ถึง 8-0 นะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนั้นนะครับ เจ้าตัวกดไปถึง 3 ลูกและอีก 3 แอสซิสต์เรียกได้ว่าทำดับเบิลแฮตทริกเลยทีเดียว 2. เล่นได้หลากหลายบทบาท จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่โดนใจกุนซือเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบนักเตะที่มีความยืดหยุ่น เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และติโม แวร์เนอร์ก็คือหนึ่งในนั้น เพราะเจ้าตัวเล่นได้หมดในแนวรุก ทั้งตัวริมเส้นหัวหอกตัวเป้า รวมถึงบทบาทกองหน้าตัวหลอกที่เรียกกันว่า False Nine อย่างที่โรเบโต เฟอร์มิโนกำลังเล่นอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นการได้ตัวติโม แวร์เนอร์มา จะช่วยยกระดับคุณภาพแนวรุกของหงส์แดงได้อย่างแน่นอน 3. อายุน้อย ด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปีแน่นอนนะครับติโม แวร์เนอร์เหลืออายุการใช้งานอีกเพียบ แถมยังเหลือพื้นที่อีกเยอะในการพัฒนาฝีเท้า ซึ่งก็น่าสนใจเหลือเกินว่าเจ้าตัวจะเก่งขึ้นในระดับไหน หากได้ร่วมงานกับกุนซือจอมปั้นอย่างเจอร์เก้นคล็อป 4. ประสบการณ์สูง แม้อายุ 24 ปีนะครับ แต่ติโม แวร์เนอร์ประสบการณ์ไม่น้อยทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติ ซึ่งหลายๆ คนอาจไม่รู้นะครับว่านี่คือฤดูกาลที่ 7 ของเจ้าตัวในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแล้ว เปิดซิงในซีซั่น 2013-2014 สมัยอยู่กับ VfB สตุตการ์ทแถมผ่านการเล่นในระดับสโมสรมากกว่า 250 นัด ส่วนในนามทีมชาติเยอรมนีนั้นเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 29 นัดทำได้ 11 ประตู แถมก่อนหน้านี้ก็รับใช้ทัพอินซิเล็กทุกชุดทุกรุ่นมาแล้วนะฮะ 5. ราคาไม่แพง นี่ถือเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ เพราะนักเตะฟอร์มดีๆยุคสมัยนี้สามารถที่จะมีค่าตัวทะลุ 100 ล้านปอนด์ประมาณ 4,100 ล้านบาทได้ง่ายๆ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับแวร์เนอร์ เพราะว่ากันว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวแค่ 51 ล้านปอนด์ประมาณ 2,950 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าด้วยเรทค่าตัวระดับนี้เป็นอะไรที่น่าเสี่ยงมากเมื่อเปรียบเทียบกับเจดอน ซันโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้มีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์ นี่คือ 5 เหตุผลที่หงส์ต้องรีบเซ็นคว้าตัวติโม แวร์เนอร์เข้ามานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 เมษายนนะฮะ